ยวันนี้ฉันจะมาเล่นเกมที่มีชีว่ฮาร์ดไลน์สองซีนแมติกมางวันนี้ฉันจะมาเล่นเล่เลยต่อจากชัปเตอร์พอยอินสแชั่นมาเลยกว่าที่ท่านสัญญาว่าจะเล่มาทีดูซึ่งรับประกันได้ว่าลุตตอนไหนไม่รู้ซึ่งก่อนอื่นปรับกราฟิกก่อน้องปรับเขาในนั้นทดลองแล้วเกมการมีเรียมพอทีนี้ F5 เลนเกม ซึ่งคราวนี้นั้นผมจะลองอะไรนะอะไรนะอะไรมดมดทียอะไรนะผมลืมชื่อมอดจบแล้วจบแล้วถ้าเกมโหลดนายไม่ต้องแฝงแกซึ่งจะเดิสคริปไปตรงเกมเริ่มเลยดีกว่าไม่ต้องละตลกมากเลยที่คุณผล่มาในเวลานี้นะอู้อู้เซ็กซี่ น,นี่เป็นทางอันตรายสู่บบห้องแหลมพ่อฉัน,นตัวนี้เราจะมาหาทางที่ดีทางที่ดีกว่านั้นในการไปนะนี่เดี๋ยวฉันจะซื้อน้ำให้คุณแดกให้คุณดืม่มโอ้บอลลีญญญ่สติก แล้วก็บาเิที่รู้จักคุนะวันนี้เอเธอลามาออกมากตรงนี้เร็วมานี้เออทุกอย่างโอเคไหมด็อกเตอร์มคายเนี่ยโอ้เออคงก็โอเคอยู่นะลามาก็แค่อะไรนะไปสัตว์ข้อมูทัเกมหมลุ้ม My goodness! Oh, Gordon Freeman! It really is you, isn't it? I found him wandering around outside. The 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 -maker. Maker. We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his footsteps. I must say. You come at a very <laughs> opportune. just installed the final piece for our resurrected teleport. I can't take any credit for the breakthrough. Nonsense! <laughs> <The> your talents surpass your loveliness. <laughs> Let's just see if this thing works, okay? By the, door. the, door. Oh, the, door. the door. No way, I'm Oh, you're you are. Man, Gordon, you start. Oh, Gordon! I. It'll jeopardize. We'll get You're not long you มันหัวเข้ามากับนวันนี้เป็นวันดีจดหมสีแดงมันจะทำงานใช่ไหมยังมีความลเกี่ยวกับเรื่องแมวนั่นอีกเลยัน้อ้ไม่มีอะไรที่ต้องหัวนะไม่เอาอะไรมอะไรอ่ะอาทักกนสตรีทเขาไนน้เดี๋ยวไอ้บาร์นี I gotta get back on my shift, but okay. The whole look I'm getting get out of that fall. Okay. Check the. Okay, let's go. Holy oh, shit, you can change your tire! Oh my god, holy shit! Get it off me! Shit! Oh! Rama! Certainly not. Never fear, but I've got a beat. เธอนั้นถูกเธอนั้นเอาถูกเปล่าแล้วน่าจะไม่มีการทำร้ายกันถูกสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือเอ้สิ่งนั้นหรอกฉันมาตรงนี้ลำะไม่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ระวังหอยลำะตกตายได้นะโอ้เหี้ยมันต้องวินิกฉัยแล้วนก่อนที่ฉันจะเอาเธอไปที่นั่นได้ใช่ตาพริตตี้พวกเราโชคดีบันนี่ก็ไม่ใช่ชอบสัตว์อนะ Jesus Christ! <laughs> Alright, go suit, on, uh, your Can At least the glove part. I've made a few I've made a few modifications. I've made a few modifications. <laughs> has uh, a ชุดอุปกรณ์เครื่องเอ่อชุดอุปกรณ์สารเคมีเดี๋วโอ้พระเจ้าหมอเราไม่มีเวลาแล้วนะไหนก็ได้สูดลุอัพกอนไอเดียดีเดียชาร์จเจอร์ดอะวอผมโมดิฟายให้มันรับกับพลังงานของเสื e ยบผได้นะระหว่างนี้เราก็ไปดูถนนเขาหน่อยดว้วยไปดูทางให้เขา แปลผิดแปล,แปลถูกเรื่องของกูครับตับไม่ขึ้นกูกนอ่านไม่ทันอยู่ดิเฮ้ยโดูกอร์ดอนทำไมคุณ <I know! S 1> ไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่คุณควรตรงแพนเนลแล้วรอคำสั่งของผมไอแซคมึงอยู่นั่นนะบอ่าใช่ใช่เลย คุคงไม่เราคุณคงราไม่ดูว่าใครกำลังมาที่แอบคุณนะนั่นคือคนที่ฉันไ,ได้คิดไว้ใช่ไหมใช่แล้วแสตรองเดอรบาฟจารพร้อมยังเราพร้ญญพอมแล้ว,พอพอลวงั้นก็ทำกันเลย <c oughs> ได้เน oh, ี่ยค <oh, ือคือท yeah> okay. ี่พูดไปคราสุดท้ายเออใช่แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแมวนั่นอาจจะเริ่มภายในสามสองหนึ่งโอ้เหี้ยเกิดอที่อะไรขึ้นอี่าเงี้ยหมอบักอ่ะโอ้เดียเชนุกลอนช่วยเสร็จบักหไปได้ไหมได้เลยน้องดีมากเอาละมาได้เลย เอาละไปล้วสิเวนจะเริ่มแล้วตอนนี้ผมดูผมมองไม่ได้เออโอเคโอ้เอ้าเอยมาทำงานแล้วป่ะดูดิตัวเองเถอะเฮ้ยหมอโอ้ผมเพรนเจ้า เขาเลิศสิทธิ์มากเลยไอแซคโอ้ผมไม่ได้รับเครดิตหมดแล้วด็อกเตอรไฟแมนเป็นผู้ช่วยนะเอาละเริ่มตัวเด่นแล้วพาคนมาที่นี่ได้เลยเราพร้อมขอออแป๊บนึงเอาละดีมากกอล์ดนเกือบโดนสวินนั่นแนะทช่มันเล่างานไอทีของคุณน่าจะทำให้ได้เอาล่ะมานี่ตามมึงละกอล์ดนี่ตอนนี้มึงอยู่ในตำแหน่งเราจะส่งที่อะไร แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมปี่แน่นอน initializing in three two one one b a r n y เออ b a r n y สุขกาเออผมจเไปดีโชคดีนะเอนนั้นใช่ Peter Jerry อ้ยโอ้ยกระเด็กก e จบสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันขึ้อะไรอ่ะ I'm not sure. It takes to be some there. to the What's the meaning of this? All right. Get here? in here. Come on in here, Hey, hey. มันจะี the the okay. nah, ึไปชิ้นเลยนะจะเซฟนมันองมองเขาพจะแเขอยู่นั่นเราจะ้นเขาอีกแล้ว s r มดูาฟ o ว o โอ้เีสดอแล้วเขาอยู่ไหนอะหลังึงอ่ะ

เมืองหลักมันน่าจะแตกตื่นแบบหน้าเปนะฉันไม่เคยเห็นเมืองส7แตกตื่นขนาดนี้เลยกรณ์คุณจะไปจากที่นี่ไปที่ทางเก่าไปที่รายลแลมันจะเป็นทางที่อันตรายแต่แต่คุณจะเจอกิฟฟูจีเขาจะเ่อเขาจะไปกับคุณน่าแต่ว่าผมต้องดูร์กอโอ้แบกและบล็มสิ่งนี้ว่าที่แบกของสาวตดีน่าัดดเต็มแน่นตุกตาร์ดด้วยคุณมอ Yeah. Let's go. <laughs> Let's sit the door. Oh yeah. Oh my oh, god. Oh chip pond. Oh shit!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  Oh Nick! What did that look? โอเคโอเคดีมากก็จบชัปเตอร์สัแชัปเตอร์สองไปก่อน,ลนแล้วกันแล้วเราก็จะมาเริ่มตรงชัปเตอร์สามกันในภาพต่อไปปติดตามได้ร o t เ e n c น a ค n e l ซึ่งกุ y e